สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ได้ตำปูม้าใส่บักต้องมาสู่พี่สุนันครับผม อ่ากินกับขนมเส้นเด้อพี่น้องเด้อข้าวปุ้นนะครับผักเฮากะผักขึ้นช่ายแล้วก็สลัดสลัดสลัดน้อยพี่น้อง อ่าตบท้ายด้วยมะม่วงครับมะม่วงหวาน อ่าเอามาไว้แก้เผ็ดครับ มาครับมาจะอยู่ไกลอยู่ไกลไม่กินน้ำตาลนะครับเด้อ กะก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องวันนี้อากาศฮ่องกงฝนตกครับเปิดด้วยมือคือเก่ากับผมล้างแล้วมือก็ได้ ไอ้นี่ครับบักต้อง กินไว้ไม่ได้พี่น้อง ปากเป็นแผลครับ ปูนี่ก็ดองไอ้ไส้เกลือนะครับผมอาจจะ เค็มหน่อยนึง อืม ข้าวปุ้น แซ่บ อืมแซ่บพี่น้อง แต่ว่า เอาเก็บพงแก้ม อืม อร่อย กินปูซ่าเนี่ยพี่น้อง อื้อหือ ได้การครับ โอ้ เห็นยังเดียว แซ่บแซ่บแซ่บ กระดวง ดองปูมะ วันนี้ครับ เห็นเนื้อเหมือนกัน ต้องหน่อย เอามาจากบ้านครับถูกต้อง เจ้าพี่น้องจิบปากครับ อืม ลองนะพี่น้อง อร่อยอยู่ครับ กินอะไรไปเนี่ย ในบักตองเนี่ย ลืมไปได้นะคะคอ อืม ว้าว ตองคุย ข้าวปุ้น สองตัวพี่น้องเอ้ย ดองไว้ครับ อาจจะเค็มหน่อยนึง แต่ก็อร่อยนะ แซ่บ ปูม้า เมนูนี้ ถ้าใครได้กินครับปูม้าดิบครับ พวกปูกุ้งเนี่ย ก็ได้โดนกินเทื่อ แล้วก็แซ่บจ้ะ อืม อืมแซ่บเพียงเลย ว้าว ว้าว เผ็ดตัวเนี่ย สองตัวหลายตื่นพี่น้อง จะปัก ลูกไทยม่วง กัดเลยครับ หอมครับผม เป็นยังไงกินกินแบบนี้แหละครับผมกินข้าวต้นเลย แซ่บเสือ อร่อย บ่เบิดดอกพี่น้องแต่ว่า บ่เหลือ มาเล่นมังกรครับ อาหารทะเลบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย คอบ่ค่อยดีครับ อืม มันหมกอะไร อืม แซ่บพี่น้อง ม่วงก็แซ่บ ตำปูม้าก็อร่อยโอเคครับผม เวลากลับไปจ่อยๆแล้วครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับกินบ่เบิดแบบใดว่าบ่สุภาพแบบใดกันพี่น้องนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับเลิกดูครับ